อ่ะพี่หมวยเทให้แม่หน่อย
แม่ มันไม่ตรงแม่อวยกล้องนิดนึง
เดี๋ยวหนูไปซื้อก่อน เดี๋ยวหนูไปซื้อก่อน
ไปซื้ออะไรน่ะ
เอาหนูไปซื้อขนม
ซื้อขนมมันนี่
ไปซื้อทำไมล่ะ
แม่เทใส่ให้พี่หมวยแม่กินก่อน
มันเป็นว่าไงวะเนี่ย
ไม่มันอร่อยไงพี่หมวย
โอ้
ไม่ใช่ที่ไหน
อะไรนี่
ทำนบ
ขนมอะไรนี่น่ะทำไมมันอร่อยแท้
อร่อยถึงขั้นต้องไปซื้ออีก ดูถุงกินมัดสองถุงแล้วเหลือแต่เปียก
เนี่ย
เหลือแต่เปียก
ยัง
อันนั้นอันนี้ยังนี่อันนี้มีแต่เปียกเนี่ย
โอ้โหขนมอะไรดูมันชื่อขนมอะไร
ชื่อขนมอะไรดู
เดี๋ยว โอ้อะไรวะตาที่เห็นหนนี่
ขนมอะไรอ่านออกไหม
ไม่เห็นหน
รอแป๊บนึง
ยูโร
นั่นน่ะไปซื้อขนมจริง
ไปซื้อขนมก่อนพี่หมวย
ยู
ไปซื้อขนมจริง
รอด้วย
โอ ยูโร
หมดแล้วหมด
เบ
น้องหวาน
แล้ว
เกอรี่บอลใช่ไหม
อ่ะไหน
เนี่ย ยูโร
ยูโรเบเกอรี่บอล
<laughs>
ยูโรเบเกอรี่บอลสอดไส้ครีมช็อกโกแลต
อ้าว โอ้ อร่อยมากเลยน้องหวานไปซื้ออีกแล้ว
ไปซื้อขนมขับรถไปซื้อขนมดูความเขา
แหมเนาะ
ดูความเขา
อร่อยเจนนี่
ติดใจขนาดนั้นเลย
น่ะมันเป็นช็อกโกแลตจ้ะ
อร่อยไหมแม่
เนื้อกรอบๆเนื้ออร่อยมาก
ท่านพอน้องหวานเขาอร่อยติดใจ
อร่อยมากเลย ช็อกโกแลตข้างในใส่ช็อกโกแลต
อร่อยนี่
อร่อย
ให้ชิมดู
อร่อยมาก นิ่มสำหรับ
ขนมอะไรมันถึงขนาดติดใจถึงต้องเอารถวิ่งไปซื้อขนาดนั้น
ไปอ่ะ ไปซื้ออ่ะ
ป๊า ดหวานหวานนี่ ให้ดูหน้าตา
คิดใจ น้องหวานซื้อมา2 ถุง มากินว่าอร่อยดูล่ะ แม่ก็เลยลองชิมดูก็เขานี่น่ะอร่อยของเขาจริงๆนั่นแหละนั่นน่ะ มันนุ่ม สำหรับคนไม่มีฟันหรอว่าอย่างกันเนี่ย
อร่อยจริงๆมันเป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตกันไง
นี่จะไปลื้อรถไหมเด็กกันเนี่ย มันเริ่มพูดกัน ขี้จริง พูดก็ไม่ได้นะแม่พูดจักกี้ก็ยังไม่ได้
ได้แล้ว
ยังไม่อยากพูดแล้วแต่ที่ทำมา
จุจุจุ
ยืมตังค์ให้ซื้อน้ำมัน1,000ที่
เฮ้ย
อร่อยไหมแม่
อร่อย
นิ่มเนาะ
นิ่มนิ่ม
มันไล่ทางไหนวะฉันไม่เห็น
มะขามเทศตัวไหนน่ากินเนี่ย
YouTube นี่ แชร์ก่อนขอแชร์ก่อนขอแชร์ให้แม่แป๊บนึง
ไงสบายตัวไหม
ก็ดี
นวดเดียวอบเดียวสบายตัว
ดีขึ้น
พวกสมุนไพร
อืม
โอ้อร่อยแม่ทักทายคนดูเรื่องอะไร
ไหน เข้ามาคนแล้ว ยังไม่เข้ามาว่ะเข้ามาสี่คนนี่
<laughs>
สามคนสองคนนี่ หวัดดีจ้า
ไอ้บ่ามันไล่เสร็จแล้วมันก็วิ่งไปซื้อขนม
กินขนม
มันติดใจขนม
ขนมด้วยจ้าอร่อยอร่อย
เปียกเป็นกอง
เปียกเป็นกล่องเลย เห็นน้องหวานมันกินลองชิมดูว่างั้น
สวัสดีครับแม่ยวนคุณชัยยัด ยิ้มแย้ม
หวัดดีจ้า กินขนมเด้อจ้า อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยกินขนมเสร็จแล้วก็หิวหมากต่อไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็หิวหมากต่อ
กินขนมก็ต้องไล่สด
นิ่ม สำหรับคนไม่มีฟันอร่อยไปเลยแล้ว
กรอบมันกรอบ
มันเป็นโอ้มันเป็นช็อกโกแลตทางใน
โอ้ย
อ๋อ
ขนมเล็กหน่อยคนใหญ่คนเฒ่าก็กินได้
<laughs> คุณอินทิราบอกว่ามาแล้วมาแล้ว
<laughs>
ไล่สลับช่องไป <laughs> ลองมาคนดูงงหมด
คนดูงงเหรอวะ
หมดยัง
ยัง
ไหนอันนี้คือมีจะเปียก
นี่อันนี้
อ๋ออันนี้อัน
เปียกมัน
จะเปียกเต็มถุงเลยแกเอ้ยอร่อยคัก
นี่อีก เปียกทั้งนั้น
รอดูยายยวนตำหมากปะนะ คุณอินทิรา
<laughs> รอดูตำหมากอีกแล้ว
เดี๋ยวแกกินขนมนี่อิ่มแล้วแกก็จะตำหมากต่อ
อิ่มแล้วก็ตำหมากต่อ ปัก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 
ขนมอะไรแม่ ชื่อขนมอะไร ลืมแล้ว
ยูโร
อืม
เบเกอรี่
<laughs>
<laughs> เบเกอรี่อะไรนี่แหละ
ยูโรเบเกอรี่บอล
เบเกอรี่บอล
สอดไส้ครีมช็อกโกแลต มันอร่อยนี่เอง
หมดหลายอันแล้ว
อืม ชอบ
อ๋อมันนิ่มมันกรอบ
ช็อกโกแลตเนาะมันหวานมันอร่อยหอม
ลมเย็นดีจังวะ
ตำหมักรอ
ลมเย็นเย็น
ใส่อะไรแม่ โอ้ยา กินค่ะ
อิ่มน่ะ
นี่คำหนึ่ง เหนียว อันนี้ อันฉันซื้อมานี่นะ หมากเนี่ย หรืออันใหม่
ไม่หวานเนี่ย ไอ้หวานๆซื้อมา อันมึงหมดนั่นแหละ
ฮะ เคี้ยวไวปะนั่นเนี่ย
หมดแล้ว เหลือสองลูก มันยังวะ ไอ้หวานซื้อหวานเนี่ย 20 บาท อ่ะ จะคนน่ะ ฮะ จะคน
หาว่าคน
เคยนี่
โยนขนมนะ
อ๋อ เขาเบียร์เนี่ย เขาไม่ดูหรอก
ดู
เขาเบียร์กันเนี่ย
กินขนมด้วยกัน
น้ำใครเนี่ย น้ำใครวะ
อันนี้ใส่ไหมแม่
ใส่กาเดียว
ใส่กาเดียว
อ๋อ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วกินหมากต่อ
เอ้า มาแล้ว
<laughs> มันก็ไปซื้อแป๊บเดียว
โอ้ย อย่างไว เบาๆหน่อย คุณ
<laughs> เอ้า
ว้าย ไหน
ปูน
เดี๋ยวกูใส่เองไหนไอ้ที่เอาลักจากกูใส่
นี่ นี่
เอาจากกูใส่ อิ่มแล้ว หวานๆเลย อิ่มแล้ว
โอ้โห
ว้าย อีแม่เจ้า
รสช็อกโกแลต
เหมาร้านมาเลยเหรอวะ
กิน
โอ้เหมาร้านมาเลย
เหมาร้าน
ไปมาไวแท้เนอะ
อันนี้ไม่อร่อยแน่เลยอ่ะพี่สตรอเบอรี่อ่ะ
อันนี้รสอะไร
อันนี้อร่อย
โอ้
อันนี้รสช็อกโกแลตอร่อย
แม่เจ้า แบบนี้ต้องไอ้แบงค์
เนี่ยแม่ ช็อกโกแลตอ่ะ
มันคนละอัน
อันนี้ก็ช็อกโกแลตได้หวาน แต่ว่ามันเหมือนคาราเมล อ๋อ อันนี้รวมรส
รวมรสไม่อร่อย แต่ว่าแม่หนูจะรู้ว่ามัน
โอ้ โอ้ ชิมดิ
พี่ เออ เอาช็อกโกแลตดีกว่าพี่หมวย
แกชิมดิ
เอาลองชิมดู มะเขือมัน
แม่ชิมอันนี้ก่อน
แม่ลองชิมสตรอเบอรี่
ผลไม้หลายๆอย่างไงเนี่ย
ไม่ แค่สตรอเบอรี่กับครีมเองแม่ อันนั้นน่ะ
อ๋อ นี่ อันนี้ชิมดูยาย อันนี้
อันนี้อะไร
อันนี้สตรอเบอรี่ อันนั้นครีม
โอ้ ครีม
อันนี้ก็มีช็อกโกแลตพ่อมาแหละ อันนี้
รสเปรี้ยวๆ ก็อร่อยเนาะ
เออ อันนั้นเอาลองครีมก่อน แล้วก็มาชิมสตรอเบอรี่
อิ่มเว้ย
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ชอบ
เป็นไง
แล้วรส
ครีม รสครีม
ไม่สู้หรอกเนาะแม่เนาะ
อร่อยไหม
ไม่สู้
หวานไหม
หวาน
ไม่สู้ช็อกโกแลตเนาะแม่เนาะ
ชิมมั่งดิ
อ่ะ มันถุงเมื่อกี้มัน
นี่
ยัง
นี่ มาแล้ว
ม
เกือบเป็นของ
ไหนชิมไอ้รส
นี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ดูเปรี้ยวๆว่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
ชิมก็อร่อยนะแม่ไก่ก่อย
หวาน
อร่อยอยู่
มันหวาน
อืม
อืม
เปรี้ยวไหม
หอม
อันนี้อร่อยกว่า มัน
แม่ชอบแบบเนี้ย
มีรสเปรี้ยว
นี่
อืม
สตรอเบอรี่อ่ะแม่
อืมอร่อยคือกันอร่อยคืออย่างพออิ่ม
จุกเลย
จุกแล้ว อิ่มแล้ว
ตำหมัก
อืม
ตำหมักต่อไหนยังโคยไม่ใส่เลย
โอ้แต่มันมีกลิ่นมันเนาะ
กินสตรอเบอรี่ไง
ส่วนไอ้ที่ไอ้ช็อกโกแลตไม่ได้นาง
ไหน
ช็อกโกแลตอร่อยกว่าแม่บอก
ช็อกโกแลตอร่อยกว่า
อร่อยกว่าเนาะ
อืม
หมดเหรอใส่แค่นี้นะ
อืม
อร่อยอ่ะ
กินหมากต่ออิ่มขนมกินหมากต่อ
อืมอิ่มจุกเลยทีนี้
คุณอินทราบอกว่าตำเลยตำเลย <laughs> เอ้า
<laughs> จุกเลย กินยำขนมกินไอ้นั่นกินไอ้นี่อิ่ม
ยูโรยูโร
ยูโร ยูโรนี่ย่าแม่เรียกยูโรเหนื่อยไม่กิน <laughs> โอ้ยคนเฒ่าเนาะ
ยูโร ยูโร
ตาก็ไม่ดีเนาะ ไปเปลี่ยนชื่อขนมให้เขาซะนั่นน่ะ <laughs>
อืม
ยูโรมันเรียกยูโรของเขาอยู่ อยากดูยายตำหมากไอ้แก
กระต้าหมากคนเฒ่าเนาะส่วนมากที่เคยค้นกระต้าหมากคนเฒ่ามียาหม่อง
อืม
มีขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้ง
ยาสีฟัน
มีหมากมีปูนมีพลูมีรากฉังโค
มาแล้ว
มีน้ำกาย
นั่งรอแล้ว
น้ำกายที่เสียดแต่ว่านี่ไม่เกี่ยวเป็นนะคะดอกน้ำกายที่เสียดเนาะ
แม่สีเสียดเป็นยังไงแม่
ที่เสียดก็เป็นผุยๆนั่นแหละคือน้ำกายคล้ายๆน้ำกาย
อ๋อที่พลอยๆอ่ะ
แต่ว่ากินไม่เป็นนะคะดอกที่เสียดน้ำกายน่ะกินเป็นแต่หมากกะ ปูนก็พูก็หมากแห้ง รากแข็งโคคาน
อืม ปอกปอกปอก
<laughs>
คุณกัญญาพรถามว่าแม่ยวนโคราชอากาศร้อนร้อนไหมคะ
ก็ร้อนจ้าถ้าไปยืนตากแดดน่ะ
โอ้ย
ถ้าไปยืนตากแดด
ตอนนี้มันอยู่ร่มไผ่มันเย็นเย็น
มันก็ร้อนแล้วว่าแม่ไปยืนต ตากแดด
ก็แกถามว่าร้อนไหมก็ตอนนี้มันไม่ร้อนแล้วตอนนี้ลมอยู่ลม
คือที่พอดีเนาะ
นั่นแหละนี่ไปยืนตากแดดมันก็ร้อน
แม่คิดมุกทันอ่ะถ้าก็ร้อนถ้าไปยืนตากแดด
อืม
อยู่ร่มไผ่น่ะไม่ร้อนหรอกตอนนี้นะลมมันพัดมาเย็นดีเย็น
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อาม
คะ ตรงนี้หรือตรงนี้ เชิญค่ะ
อาม
ไหนผ่าขิด
นี่
ผ่าขิดสาก ขิด ช้อน
อืม
ได้สีขี้ผึ้งยัง
ยัง
มาสีขี้ผึ้งก่อนเดี๋ยวน้ำหมากลาดคาง
อ๋อต้องอันนี้เคล็ดลับ
เคล็ดลับ
สีก่อน
สีก่อน
เพื่อเคลือบไว้ไม่ให้มันลาด
เพื่อไม่ให้มันลาด
อาม
อืม
มาอีกแล้วพี่หมวยมาอีกแล้ว พี่อะไรนะอนิรุธอนิรุธคุณมีนาคุณมีนา
สวัสดีค่ะแม่ยวนมัวเลือกผ้าถุงมาเลให้ข้าวเหรอ
โอ้
ขอบคุณให้หลานไงจ้า
อยู่มาเลใช่ไหมเพราะว่าเขาข้ามฝั่งไปมันก็เป็นมาเลนี่เนาะภูเก็ตอะพี่หมวยเนาะ
มาเลยต่างประเทศนี่
ก็ข้ามประเทศไปแม่
อ่ะใช่ประเทศมาเลยจริงๆจะชื่อ
พี่หมวยมีแต่ชุดสวยๆเลือกไม่ถูกสวยทั้งนั้น
โอ้ย
ขอบคุณนะจ๊ะหมวยเป็นคนที่แบบว่าชอบใส่ชุดแซกชุดอะไรแบบเนี้ย
เดรสเป็นกระโปรงกระโปรง
เดรสแซกอะไรเงี้ยชอบ
ที่เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่ก็ไหนเนี่ย
กำลังเรียกนี่คืออะไร
เขาบอกกำลังเลือกอยู่แล้วของกำลังแพ็คด้วย
น่ะตามด้วยยาสีตามเลย ที่อร่อย มันฉุนได้ไหมอ่ะแล้วก็เนฟ เขาเนฟเพื่ออะไรแม่
ตอนนี้เฉยๆนี่
เพื่อไม่กิน หมากแซ่บไหมคะเขาถาม
แซ่บจ้า
คุณอินทิราถามว่าหมากแซ่บไหมคะ
แซ่บ ไม่ได้กลืนนอกจากแค่อมเคี้ยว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 
เหมือนสีสีเนาะแม่เนาะ
แก้เหงาเวลาเครียดนี่แก้เครียดได้ไง
อืม
จ้าขอขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่เข้ามาอยู่ยายจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
คลิปกันไหนไล่สด